สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเฟิร์นอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่องเฟิร์นรถสวยนะคะสำหรับวันนี้นะ หนูจะมารีวิวนะคะ รถยนต์นะคะ เป็นรถอีโคคาร์น่าใช้นะคะ อีกหนึ่งแบรนด์เลยนะคะ คันนี้นะเป็น Nissan Almera นะคะ 1.2 นะคะ e Sportech นะคะ เป็นรถปี 2019 เลยนะคะ คันนี้นะคะราคาตั้งขายนะคะ เพียง 330,000นะคะ 5,000 บาทนะคะ คันนี้เรทฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าขาสามารถจัดยอดได้เต็มเลยนะคะ รายละเอียดรถนะคะ คันนี้นะเป็นรถสีขาวนะคะ เป็นสีขาวสีบางแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้า จะได้กระจังหน้านะคะ เป็นกรอบโครเมียมใหญ่ๆนะคะ ตัดด้วยนะคะ สีดำนะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำด้านในนะคะ มีโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางนะคะ ในส่วนของไฟคู่หน้านะคะ จะได้ไฟคู่หน้าแบบ multi-reflector นะคะ ด้านล่างนะมีไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้คุณลูกค้าค่ะล้อแม็กสวยมากนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะล้อแม็กสีชานะคะลาย CE นะคะ คันนี้นะบอกเลยนะคะ ล้อแม็กสวยมากนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ มาพร้อมยางปี 20 นะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ติดให้กับตัวกระจกมองข้างนะคะ มีการตกแต่งคิ้วกันสาดมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ มือจับประตูนะคะ ภายนอกนะคะ เป็นโครเมียมนะคะคันนี้มีการติดสปอยเลอร์มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งโรงงานนะคุณลูกค้า ตัว e Sportech เป็นชุดแต่งโรงงานนะคะ มีสปอยเลอร์นะคะ ด้านบนข้างหลังนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกให้ดวงที่ 3 นะคะ มีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะถึง 3 จุดเลยนะคะ e Sportech คือชุดแต่งโรงงานนะคะก็จะได้เป็นสเกิร์ตรอบคันแล้วก็ตัวสปอยเลอร์นะคะ สภาพรถรอบคันสวยๆเลยคุณลูกค้าดูเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คันนี้เนาะหากใครถูกใจนะคะลองนะคะ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0948188972 นะคะ สภาพรถใหม่เลยนะคะ รถปี 19 นะคะ คุณลูกค้า นะ เดี๋ยวน้องเฟิร์นพาไปชมภายในนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ได้เป็นโทนสีดำนะ คุณลูกค้านะ ตัวแผงประตูเป็นสีดำนะคะ คันนี้มีระบบเซ็นทรัลล็อกเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะคะ ในส่วนของเบาะลูกค้าคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะสเปคโรงงานเลยนะคะ นะตกแต่งด้วยด้ายเส้นสีแดงนะคะ ดูสปอร์ตนะคะ ทรงเบาะเป็นทรงโอบนะคะ พวงมาลัย power ไฟฟ้า3ก้านนะคะ คุณลูกค้าที่สำคัญนะ คันนี้เลขไมล์นะ คุณลูกค้าดู เลขไมล์อยู่ที่ 27,000 กว่ากิโลนะคะใช้งานน้อยนะ เป็นรถปีใหม่นะคะ ป้ายแดง น้องๆ ป้ายแดงเลยนะคะ เซฟราคาได้นะคะ คันนี้นะออกห้างป้ายแดงนะคะ ราคานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 500,000 นะคะ 500,000 กลางๆนะคะ แต่เราขายเพียง 335,000 บาทนะคะ ชุดเครื่องเสียงนะคะ ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ ฟัง MP3 ได้ แอร์เป็นอนาล็อกปรับมือหมุนนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของฟังก์ชันภายในนะคะอเมร่าจะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ จะ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะคะ ก็เป็น ระบบฟังก์ชัน standard เลยนะคะ ไม่มีจอนะตัวนี้นะแอร์แบ็กนะมีให้ทั้งคนขับ แล้วก็คนนั่งข้างคนขับนะคะ เครื่องด้านหน้านะคะคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์นะคะ มีขนาดเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ ประหยัดน้ำมันนะ ภายในห้องเครื่องก็สะอาดแห้งสนิทเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มเลย เครื่องยนต์เงียบสนิทนะคะ ไม่สั่นคลอนนะคะ จุดน็อตคุณลูกค้าขาจุดน็อตทุกจุดไม่มีรอยขยับหรือรอยไขเลยนะคะคานหน้าเดิมๆนะคะ จุดน็อตเดิมๆเลยนะคะ ป้ายเตือนสัญลักษณ์โรงงานต่างๆ ยังอยู่ครบนะ โลโก้เมกอาร์นะคะ รอยเมกสีนะคะ บาร์โค้ดต่างๆ แผ่นเพจต่างๆนะคะ สัญลักษณ์ป้ายเตือนต่างๆ ที่มาจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบสมบูรณ์เลยนะคะ แผ่นมาตรฐานมอกนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ ตัวฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงแท้เดิมแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ Nissan Almera 1.2 e Sportech คันนี้นะคะ รถปี 2019 นะคะ กรอบเลขไมล์เพียง 27,000 กว่ากิโลนะคะ ใช้งานน้อยนะคะ คันนี้นะเรทฟรีดาวน์นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติมหรืออยากจองนะคะ ติดต่อเบอร์น้องเฟิร์นโดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์ 0948188972 นะคะ รถป้ายแดงนะคะ ได้น้องน้องๆป้ายแดงไปใช้เลยนะคะ รถปี 2019 นะคะกรอบราคาเพียง 335,000 บาทนะคะ แล้วคุณลูกค้าขาอยากเข้ามาทดลองขับนะคะ หรือดูรถกันจริงนะคะ เข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย 68แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ